สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพ่อพ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ พี่น้องเจ้าขาวันนี้มาโต้ลมหนาวอากาศเย็นๆลมแรงๆหน้าบ้านค่ะพี่น้องขาพาพี่น้องมากินต้มแซ่บหัวปลาค่ะพี่น้องขาปลาตัวนี้ซื้อมาสดๆที่ท่าเรือค่ะพี่น้องขาที่เพิ่นไปตกมานะคะ พี่น้องขาตัวนี้สามโลกว่า เอาหม่อมแม่เอาแต่หัวมาค่ะมาดามหน่อยเอาหัวมาต้มค่ะพี่น้องขาเฉพาะหัวมาต้ม แล้วก็ตำแจ่วพริกสดค่ะพี่น้องขา ตำกระเทียม อบกระเทียมพริกสดหอม แล้วก็ มะเขือเทศค่ะพี่น้องอันนี้นะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะวันนี้บรรยากาศดีๆ นอกบ้านลมแรงนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะอากาศยังเย็นอยู่มาดามหน่อยมานั่งเบาแวะๆกินน้ำให้พี่น้องเบิงส่วนพี่น้องมากินน้ำค่ะพี่น้องค่ะหัวปลายั่วๆตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะหัวปลาเนี่ย ตัวนี้ทั้งตัวเนี่ยสามโลกว่าค่ะพี่น้องค่ะข้าวเหนียวร้อนๆมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะพาพี่น้องมากินค่ะ เห็นบ่ควนห่วยห่วยค่ะพี่น้องค่ะควนห่วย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 ค่ะ ปิดไว้ก่อน ลมแห้งค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะเรามากินกันเดี๋ยวชิมแจ่วเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วเนี้ยทำกับมือล้วนๆนะคะ ตาก็มาจิ้มเจ้าของนี่แหละ ข้าวเหนียวห่อนๆค่ะพี่น้องค่ะแดดดีแดดดีอยู่ค่ะพี่น้องแต่อากาศยังเย็นอยู่ค่ะ ที่นี่ประเทศสวีเดนเจ้าค่ะ มาดามหน่อยมาเอาบรรยากาศพาพี่น้องมากินน้ำค่ะพี่น้องค่ะ อืม อือหือร้อนๆค่ะพี่น้อง เอ่อร้อนๆนี่ก็คือต้มพึ่งเสร็จ แซ่บๆทั้งหัวทั้งขีบมันค่ะพี่น้องค่ะขีบปลาเนาะ ทั้งหัว ต้มเปื่อยๆค่ะ ต้มเปื่อยๆ เอ่อปลาประเทศสวีเดนบ่แน่ใจว่าปลาอีหยังล่ะค่ะพี่น้องค่ะตัวใหญ่ๆแต่ว่าหัวหัวในใหญ่กว่าโต แต่ว่าฝรั่งเพิ่นบ่กินหัวดอกค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยมัก ต้มแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นะพี่น้อง หัวใหญ่ใหญ่ใหญ่อีดีอีหลอ ซื้อปลาสามโลเนื้อจะได้อยู่ประมาณโลกว่าๆนี่แหละ หัวกะมาโลนึงแล้ว กินหมองตามันพี่น้อง อืม เนี่ยค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องค่ะกินผู้เดียวนี่แหละ ลูกเต้าก็บ่กินน้ำ ของแซ่บมันก็อยู่หมองปากหมองหัวมันนี่เด้อพี่น้องเด้อพูดถึงเนาะ อืม นี่ค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆคำโอโอ อืม มาเด้อพี่น้องค่ะ ส้มๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆเข้มๆอืม ลงโตลงโตค่ะพี่น้องแจ่วคำใหญ่ๆ นานๆจะกินทีค่ะพี่น้อง เอ่อพูดถึงปลาสดนี่นะ โดนๆกินเทื่อนึง ปลาสด เพราะว่าช่วงนี้ปลาอันนี้มันออก ปลากำลังออกเป็นช่วงๆค่ะ นอกนั้นก็จะได้กินปลาที่เขาแช่ช่องแข็งมาแล้วนะพี่น้องค่ะมันก็บ่รสชาติก็สิต่างกัน อืม อ่าแซ่บเป็นตะนายตะนายค่ะพี่น้องค่ะ อากาศยังเย็นอยู่ค่ะพี่น้องแต่มันไอเนี่ย มันมีแดดมา แข่งกัน ความเย็นกับแดด แต่ว่ากับบ่สู้ความเย็นค่ะยังเย็นอยู่ ยังเย็นแห้งอยู่ค่ะพี่น้อง อืม ต้มใส่บะขามเปียก บะขามเปียกก็มาแต่บ้าน โอ้ยโอ้ยผม ลมลม อืม แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง พูดตามจริงอ่ะซื้อปลาเป็นตัวฝรั่งเพิ่นก็บ่กินพวกหัวพวกหางนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คันบ่มีเมียฝรั่งมากินแบบเฮานี่ก็ ขาดทุน เพราะว่าปลาทั้งตัวเนี่ยระหว่างเนื้อกับหัวเนี่ยพอมันหัวใหญ่ๆนั่นนะค่ะพี่น้องคะ ระหว่างเนื้อกับหัว เฉลี่ยแล้ว หนักพอๆกัน <laughs> หัวกะโลเคิง เนื้อกะโลเคิงจังซี่แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็กินแต่เนื้อ เฮาก็กินหัวเพราะเฮามักเพราะเฮาบ่มักกิน เนื้อนี่หมายถึงเนื้อปลานะเด้พี่น้อง โอ้ยลมแห้ง อืม โอ้ยอยากดูด อืม สดน้ำร้อนต้มเสร็จใหม่ๆ นี่แหละค่ะพี่น้องคะดูกินหมองสมองมันเนี่ย โอ้ต้มไปเปื่อย สุดยอดอีหลีเด้อค่ะพี่น้องหัวปลา โอ้โหพูดนะ อืม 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 สดน้ำต้มแซ่บๆฮ้อนๆโตลมหนาว ลมเย็นบ่แม่นลมหนาวค่ะพี่น้องค่ะโตลมเย็น แจ่วนี่กะแจ่วตำพริกค่ะ พริกสดพริกเขียวกับพริกแดงปนกันแล้วก็หอมกระเทียมเผา ค่ะพี่น้องแล้วก็มะเขือเทศเผา อืม โอเคเลยนะคะ โอเคนะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่ล่ะมันสิบนาทีแล้ว มากินยั่วๆให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บนัวครัวมาดามหน่อยแซ่บอีหลีค่ะ เฮ็ดเองแซ่บเอง ขอบคุณที่ติดตามนะคะ พี่น้องเจ้าขา หัวใหญ่ๆ เดี๋ยวลงเวทีแล้วสิดูดหัวนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มองหัวมองน้ำมันมันอยู่ข้างในนี่แหละของหมักเลยตัวค่ะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ